โอเคครับผมทุกคน ไอ้หน้าหล่อนี่มันใครวะ ก็คือรหัสตัว ID พี่เพิ่มเนี่ยตอนนี้มันหล่อเท่เกินนะครับน้องๆ พี่เพิ่มก็เลยคิดว่าแบบอยากจะปั้นรหัสใหม่อะครับทุกคน เพื่อรหัสนี้แบบว่าโดนแบนหรือโดนแฮ็กอะไรเงี้ยพี่จะได้มีอีกรหัสหนึ่งไง แต่ก่อนที่เราจะไปปั้นรหัสไก่เป็นรหัสเทพเนี่ยพี่เพิ่มรู้สึกว่าวันเนี่ยเซิร์ฟไทยมีชุดใหม่เข้ามาครับผมใช่ปะโอ้โหมีดาบด้วยครับเฮ้ย ดาบอะไรอะไปดูแป๊บ ดาบไฟอ่ะทุกคนเปิดผนึกดาบต้องสาบเชโด ของมันต้องมีอะครับเป็นคาตานะใหม่นะครับผม และก็ดูเหมือนว่าจะได้รอยสักหน้าด้วยครับผมนะเป็นตาสีแดงนะครับส่วนอีกฝั่งนึงก็คือตาบอดนะครับเฮ้ย โดยกิจกรรมนี้เนี่ยผมเราก็ต้องมาสุ่มหีบสมบัตินะไปครั้งละ10ไปเลยครับผมครั้งละ10กล่องนะครับก็คือครั้งละ360เพชร
Okay.
Let's go ครับผมเชโดมีไฟด้วย เฮ้ยครั้งแรกครับผมไม่ได้เลย แม่งเอ้ย10ครั้งมันต้องได้ดาบไป เฮ้ยได้หน้ากากครับผม โอ้โหได้หน้าตาบอดว่ะออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ยหน้าตาบอดเนี่ย โอ้โหกิจกรรมแบบนี้มันคุ้มนะครับ Fever Time อ๋อมันมีเวลาโบนัสครับผมทุกคน เห็นปะกลายเป็น10ครั้ง180เพชรครับผมพี่ได้ลดครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะรออะไรกันล่ะไปต่อครับผมรัวๆไปเลยนะครับจนกว่าจะได้ดาบนะครับผม อย่าไปลูกพ่อบอกเลยว่ากดมันนะครับน้องๆลดราคาซะด้วยไปอีก <laughs> ไปครับผมลดครึ่งหนึ่งครับคุ้มๆแจมๆโบ๊ะๆ ฝากน้องๆช่วยดูเพชรด้วยนะครับผมว่าพี่เพิ่มหมดเท่าไหร่เพราะตอนนี้แบบพี่เพิ่ม เฮ้ยแบงเอ้ย ได้เลยครับผม กำลังจะบ่นเลยว่าแบบเสียเพชรเยอะหรือเปล่าโอ้โห ถือว่าออกง่ายนะผมกิจกรรมนี้เชโด นี่ครับผมทุกคนได้มาแล้วโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างเวอร์น้องๆเฮ้ยคือแบบว่ามันเข้ากับชุดนี้มากครับโดยกิจกรรมคาตานะนี้เนี่ยผมมีตั้งแต่วันที่30ตุลาจนถึง5พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะผม แล้วก็ยังมีชุดใหม่เข้ามาครับผมทุกคนชื่อชุดว่าขุนพลคนขลังนะครับเป็นตู้สุ่ม8ทีการันตีนะผมโดยกิจกรรมชุดนี้นะผมมีให้ซื้อตั้งแต่วันที่31ตุลาจนถึง6พฤศจิกายนนี้นะครับผมรีบไปจัดเลยน่าจะแลนะ โอเคครับผมทุกคนกลับมาเข้าคอนเทนต์หลักของเรานะครับผมนั่นก็คือการปั้น ID ไก่ไปสู่เทพเจ้าครับ น้องๆสังเกตได้เลยนะว่าไออดัมคนเนี้ยไม่มีอะไรเลยครับผมนะอันนี้เป็น ID ที่เพิ่งแบบสมัครมาเลยนะครับ ปืนทุกกระบอกนะครับไม่มี skin อะไรเลยนะ คือแบบว่าพี่จะทำให้ ID เนี้ยกลายเป็นเทพเจ้าครับแบบ rank Grand อันดับหนึ่งอะ น้องๆจะสังเกตได้ว่าตอนเนี้ยพี่มีเพชร 5,700 เพชรครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเพชร 5,700 เพชรเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะตอนนี้เราก็อยู่ที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับผมพี่ลืมบอกดูดิ มีซองอีโวแดงด้วยอ่ะเฮ้ย แล้วก็มีชุดกางเกงปีกนก RUOK อะครับเฮ้ยกล่องละ25เพชรเองอะเวอร์นะครับผมดูดิ กางเกงปีกนกแบบมีสุ่มแยกด้วยอะเกินไปนะครับกางเกงแดงก็มีครับผมโอ้โหก็แบบเซิร์ฟนี้มันคุ้มจริงๆนะแน่มีโทเค็นเอาไว้แลกได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจัดเต็มเลย เรามาดูที่แพ็กเกจครับผมทุกคนน้องๆเห็นอะไรโอ้โหชุดคุณหมอโรคจิตครับผมคือแบบที่ไทยนี่อย่าง rare นะใครมีนี่ต้องบอกเลยว่ารหัสเทพมากนะครับชุดนี้นะ จีมแบบว่าไม่ค่อยเอามาขายนะครับผม มีชุดนี้ครับผมนะรองเท้าไฟดูดิขายแค่1,000 เพชรได้ง่ะเฮ้ยถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนี่ต้องสุ่มนะครับสุ่มตาบอดเลยนะ ดูดิ ชุดฮาโลวีนก็มีนะครับ นี่ชุดนี้ก็เท่นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกแฟชั่นนะครับ หมวกมีอะไรแลไหม หมวกไม่มีนะครับแว่นตาเฮ้ย หน้ากากเสือครับผมพี่อยากได้มากนะเอาตรงเพราะว่าพี่ซื้อไม่ทันนะครับตอนเซิร์ฟไทยมาเนี่ย เชโดดูมันมาขายครับผมแค่200กว่าเพชรเอง โอ้โหดูดิหน้ากากแบบว่าเท่ๆนั้นเลยอะ รองเท้าก็เยอะมากเลยนะครับเฮ้ย รองเท้ายูโอเคปะเนี่ย199เพชรเองครับผม โอ้โหไม่ต้องไปหมุนกันแล้วมาซื้อในนี้เลยครับผม เฮ้ย โอ้โหรองเท้าไฟ คู่ละ199เพชรครับผมเวอร์ เชโดมันขายแย่งี้เลยว่ะเอาตรงนะไอชุดเนี่ยไอชุดรองเท้าไฟอ่ะคนก็อยากได้แค่รองเท้าอะครับเขาเลยซื้อ มาเดี๋ยวเราเริ่มถลุงเพชรกันเลยทุกคนพี่จะเปลี่ยนให้ ID นี้เป็น ID เทพนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ย ID เทพก็ต้องมีชุดที่หล่อเหลานะครับนี่ เป็นชุดตัวหัวขาวนะครับนะบ้านเราก็น่าจะเป็นตู้แบบนี้แหละนะครับแต่มี5ลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น้องๆดูราคาครับผม หมุนครั้งละ19เพชรอะ5ครั้ง79เพชร ราคาถูกแบบนี้เนี่ยจัดไปเลยสิวะ ไปเลยครับผม ลูกแก้วมารัวๆกดรัวๆเลยนะ1ลูกไปรัวๆเลย คือแบบว่ามันเอาแค่4ลูกนะครับ ไปเลยลูกพ่อ ไปเลยลูกพ่อ โอ้ทุกคนใจเย็นนะ เอาออกมาย่อยก่อนนะครับ เฮ้ย วัด หมุนได้ 1,000 เพชร ไอ้บ้า จริงโอ เวอร์ อะไรวะหมุนครั้งละ79ได้ 1,000 เพชรครับผม เพชรพี่เพิ่มขึ้นไปเป็น 6,000 เลยอ่ะเฮ้ย โอ้โหไหนดูดิมันมีอะไรบ้างวะนี่ครับผมรางวัลใหญ่นะครับมีหินแล้วก็มีเพชรด้วย เฮ้ยแม่งเอ้ยย้ายเซิร์ฟมาเล่นเซิร์ฟนี้ดีไหมวะ เกินไปนะครับดูกล่อง skin ปืนครับผมพี่เพิ่มขอเก็บไปเปิดท้ายคลิปนะ ได้ต้องเปลี่ยนเป็นทางนี้นะพี่เลยครับที่ทำนะเอาไปได้ไหมได้เลยผมสุดยอดไปเอาไปเอาผมได้มาในชีวิตที่ตาก็ถูกมากเลยก็ได้มานะไปเรียนอันนี้จะได้ครับเออ ย่อยสลายกลายเป็นหินนี่ไงได้แล้ว โอ้โหเบอร์จัด หมดไปประมาณ 1,000 เพชรครับผมสำหรับชุดนี้นะเดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่าไอ้ลูกซองอีโวนะครับนี่น้องๆดู ในตู้แม่งมีเพชรแจกอะเฮ้ยเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับเนี่ยไม่เคยเห็นนะ หมุนครั้งละ99เพชรเท่านั้นครับผม มาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดูนะผมว่ามันจะออกง่ายไหมนะโอ้โหลูกซองอีโวในตู้ลัคกี้ครับผมทุกคนเฮ้ยได้กล่องทองเหรอเฮ้ยกล่องม่วงไม่เงยนึกว่ากล่องทอง กล่องแรกยังไม่ออกนะครับ โอ้โห ได้โทเค็นอะไรมาก็ไม่รู้นะครับไปต่อครับผมทุกคน ครั้งละ99เพชรเองอ่ะเฮ้ยได้สีทองได้สีทอง สีทองออกมาเลย เฮ้ยลุ้น โอ้ยทุกคน เรียบร้อยครับผมเฮ้ย แม่ง200เพชรได้กระบอกนี้เฮ้ย ลองดูอีกสัก2ครั้งอะสีทองไหม สีทองโอ้ไม่มีสีทองครับผม
Nope.
ขอสีทองอีกรอบหนึ่งนะไป โอ้ทุกคนมันออกง่ายเกินว่ะ โอ้โหไม่มีแล้วครับผม เริ่มไม่มีสีทองแล้ว อันนี้อะไรวะกล่องสุ่มเพชรครับผมทุกคนเฮ้ยเวอร์รางวัลใหญ่ 1,000 เพชรครับผมนะราคากล่องแค่กล่องละ10เพชรเอง ไหนลองดีวะทุกคน ลองสัก10กล่องจะได้ไหมน้องๆว่ามันคุ้มไหมวะพี่ไม่เคยเจอแบบนี้นะเอาตรง ไปครับผม โอ้เปิด กูเปิดมันได้โกอย่างเดียวเลยแม่งกล่องเพชรจริงปะเนี่ย กล่องเพชรจีแดงโอ้ มันต้องมีเพชรบ้างดิเฮ้ย โอ้ดูทรงแล้วดูทรงแล้วไม่เวอร์นะครับ ตู้นี้คือบอกเลยว่าสายไฮไลท์ถูกใจแน่นอนนะครับพี่ก็หวังว่าเขาจะเข้าประเทศไทยนะผมดูดิ มีโทเค็นให้แลกด้วยนะครับผมนะมา เรามาลุ้นกันทุกคนกล่องละ25เพชรเองอ่ะถูกมากเลยนะเว้ย ซื้อทีละ10กล่องครับผมลุ้นๆไป มา เฮ้ยโอ้โหเปิดฉากมาได้หมวกครับผม แต่เราอยากได้กางเกงนะเราอยากได้กางเกงนะครับเป้าหมายของเรานะ เอาหญิงผมเอาหญิงไม่ใช่หรอไม่เป็นไรเอาสวยไหม ไปเอาคนได้หมดแล้วเอาได้เอาผมเอาไปได้เหรียญอยู่นะ4เหรียญคนขาดอีก3เหรียญโอเคได้ละ นี่ครับผมทุกคนกางเกงปีกนกนะครับ เราก็แลกไปเลยครับผม นี่สายไฮไลท์มันต้องมีนะน้องๆ กางเกงแดงพี่ว่ามันไม่ตึงเท่ากางเกงฟ้านะครับนะ โอเคมีตู้ไหนอีกครับผม ที่คิดว่ามันจะคุ้มเอ้ยไอ้วูฟล่า จริงๆวูฟล่าก็หล่อนะผมนะ ลองสุ่มดูไหมเผื่อได้นะ ลองสัก2กล่องเด้ หุยได้เลย บ้า โคตรบ้าเลยเฮ้ย เดี๋ยวเรามาแต่งตัวหน่อยน้องๆโอ้โหมันออกง่ายเกิน และวูฟล่าคือเป็นตัวละครที่หล่อที่สุดนะครับสำหรับตัวพี่นะ เพราะว่าตัวที่เซิร์ฟไทยพี่อ่ะพี่ก็เล่นวูฟล่านะครับ นี่เริ่มมาน้องๆดู เอาเรื่องนะครับผมเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว ไหนดูซิมีอะไรอีกเฮ้ย หนวด RUOK ครับผมทุกคน เฮ้ย กล่องละ15เพชรจัดดีรออะไรอ่ะ หนวด RUOK ครับไฮไลท์มันต้องมีนะอ้าวไม่ได้ถาวรป่ะทุกคน เริ่มละโอ้โหทุกคน เริ่มหนาวแล้วว่ะแม่ง อากาศมันเริ่มเย็นๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคอลเลกชันนี้ครับผมทุกคนจริงๆชุดนี้มัน rare นะแต่พี่ว่ามันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะผมนะชุดคุณหมอเนี่ย ถ้าเป็นน้องๆเนี่ยน้องๆจะซื้อชุดอะไรครับผมในเนี้ยน้องๆเลือกมาเลยครับผม
Be the best, need the best.
คือแบบเยอะมากนะชุดเท่ๆชุด rare ๆเนี่ย หน้ากากดำก็เท่นะผมนะ999เพชรเอง รองเท้า พี่ว่าต้องเอานะรองเท้าเนี่ย นี่ครับผมซื้อเลย199เพชรเท่านั้นใส่เลยครับผม นี่เป็นไง จะได้แบบมันจะได้ดูไม่จืดนะครับชุดแบบให้มันมีสายฟงสายฟ้าหน่อย เจอ ice wall ลดราคาครับผมทุกคน ice wall นี้ก็ต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ice wall ซามูไรเนี่ยเราก็ซื้อไปเลยครับผมนี่ สวยพี่ คือแบบว่าเอาไปเล่น rank มันจะได้แบบไม่ต้องโชว์ ice wall ขาวๆนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ย พี่ว่าตอนแรกยังไม่จำเป็นนะครับ มี skin รถฮาโลวีนด้วยครับผมทุกคนอันนี้ก็น่าจะต้องซื้อไว้หน่อยนะครับผมนะเอาไว้จอดโชว์หน้าล็อบบี้เท่ๆนะครับ ไปเติมเพชรมาแล้วครับผมน้องๆนี่พี่ก็ต้องบอกนะครับว่ากระเป๋าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เวลาลง rank เนี่ยมันต้องใช้นะเว้ยโอ้โหดู มีกระเป๋ามังกรนะครับผมนะราคาแค่399เพชรเท่านั้น ใช้ดอแต่คือกระเป๋ากีตาร์ rare สุดครับไม่ต้องเถียงกันนะ จัดไปวัยรุ่น เรียบร้อยครับผม มา เดี๋ยวเรามาจัดล็อบบี้แป๊บนะครับนี่จัดล็อบบี้ให้มันแบบดูสวยดูแพงหน่อยนะแต่กินปืนครับผมมีกระบอกเดียว <laughs> มีกระบอกเดียวเองเหรอวะ ลืมอะไรไปหรือเปล่านี่เรายังมีคลังแบบว่าที่เราไปสุ่มมาตอนนั้นน่ะ โอ้โหเอาเลยไหม จัดเลยครับผมนะ พี่ก็หวังว่าเราจะได้ถาวรสักปืนนะครับ ไปเลยครับผมกล่องแรก โอ้โหกล่องแรกมาก็ไม่ถาวรแล้วไปครับผม5กล่อง <laughs> มันจะมีโอกาสได้ถาวรสักอันไหมวะเนี่ย ไปครับผม เฮ้ย ไปครับผม5กล่อง อ๋อโหไม่ได้ถาวรเลยอะ พระเจ้า AK Dragon ครับผมทุกคนอันนี้ก็บอกว่าตำนานเลยนะโอ้โห เฮ้ยมันจะไม่ได้ถาวรสักอันเลยโอเวอร์ ทุกคน อันนี้ได้ไหมจ๊ะโอ้ อักครับผมอันนี้สวยอันนี้สวย <laughs> แม่งอันนี้7อันครับผมไป โอ้โหเฮ้ยลูกซองม่วงครับผม6กระบอกไป อยากได้ว่ะแม่งเอ้ยโอ้โห AW ก็ได้ AW ก็ได้ อ๋อฮ ซองดีแท็ก ดวงพี่ไม่มาเลยว่ะทุกคน อันนี้ก็ได้ครับโอ้ได้ลูกซองยาวมาอันหนึ่งนะ แต่ว่าเป็น skin แบบทั่วไปนะครับ MP โอ้โหหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วคุ้มไหมเนี่ย โอเคครับผมทุกคนก็หมดไปประมาณ 6,000 เพชรนะครับผมสิ่งที่พี่เพิ่มได้ถาวรมาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเป็นปืน2กระบอกนะครับผมแล้วก็เป็นรถจิ๊บนะครับลายฮาโลวีนนะส่วนไอบอลก็จะเป็นอันนี้นะครับมา เดี๋ยวเรามาดูของในตัวนะครับว่าพี่ได้อะไรบ้างนะ แต่จริงๆแล้วแบบว่าถ้ามันไม่ถาวรพี่ก็ไม่อยากนับนะผมเนาะ
Nope.
ดูดิทุกคน <laughs> คือแบบว่า ได้มาส่วนใหญ่เนี่ยไม่ถาวรนะครับ เล่นไปประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมดละ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ครับผม เดี๋ยวจ้างวันนี้เนี่ยพี่เพิ่มจะทำการใส่ไปเลย เผื่อไปดันแรงแกน skin ก็แน่นอยู่นะครับผมนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถาวรนะแต่เวลาเอาไปเล่นในเกมเนี่ยก็น่าจะเล่นสนุกนะครับ ดูดิ นี่ครับผม Barrett DTAC มังกร อ๋อก็เท่ อ่ะก็มานี้นะผมน้องๆคิดว่าคุ้มไหมสำหรับ 6,000 เพชร ถ้าน้องคิดว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ส่วนใครอยากให้พี่ทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ